สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Triumph Street Twin 900 นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 10,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพป้ายแดงเหมือนใหม่จะสวยแค่ไหนนะครับ มาชมคันนี้กันฮะ นี่ เลขไมล์คันนี้ครับ อยู่ที่ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ 15,184 กิโลเมตรเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันกุญแจสำรองครับ ยังไม่เคยถูกใช้งานนะฮะ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยเช่นเดียวกันนะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับ พร้อมกับโลโก้ Triumph ประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิมเต็มครับผม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรงกลมเลนส์ตัดแสงสีฟ้าครับ มือคลัตช์เดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้จนถึงมือเบรกด้วยนะครับ ไม่คดไม่งอ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมสวยใสมากๆ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเดิมสวยครับ ไม่มีขาดไม่มีรูครับ เป็นเบาะเดิมติดรถจากศูนย์มาเลยครับคันนี้ครับ ด้านหน้า คันนี้ได้ชิวหน้าแต่งนะครับ ได้ชิวหน้าแต่งมานะฮะโคมไฟหน้าเดิมครับนี่ฮะแต่จะมีรอยต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นรอยขุ่นนะครับ จากการใช้งานนะครับไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุทั้งสิ้นครับ จากการใช้งานนะครับคันนี้คือตำหนิของคันนี้นะครับ ให้ดูไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ LED นะครับบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวไม่มีบุบนะฮะ ยางหน้าหลังครับผม เต็มเต็มครับผมเห็นไหมฮะขอบล้อด้านหน้า ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับคันนี้ฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะหม้อน้ำเดิมสวยครับ นะฮะมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งด้วยแล้วก็สกิดเพจด้านล่างครับการกระแทกด้านล่างแต่งครับผมเห็นไหมฮะ คอท่อสวย <coughs> ไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวครีบเครื่องเต็มครับ แกนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับ พักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มนี่ครับ 15,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนคันนี้คงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับผม ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับคันนี้ได้ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่ง นะครับเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันคันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมนะครับบังโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะ ฝั่งซ้าย นี่ครับ จานเบรกด้านหลังครับเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับแล้วก็นี่ฮะ ท่อนะครับยังคงเป็นท่อเดิมนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะยางพักเท้าเต็มครับ นะครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอครับผมฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับคีบเครื่องเต็มสวยเช่นเดียวกันนะครับ คอท่อสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะฮะแล้วก็นี่ครับหน้าเครื่องครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้า ก็บอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับคันนี้ครับคันนี้ <coughs> พี่ตีตั้งราคาไว้วินตั้งไหน พี่ตีตั้งราคาไว้เพียง 259,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทสำหรับคันนี้นะฮะใครหาอยู่ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยเอาเป็นว่า streettwin T100 T120 นะครับ Bobber ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามที่เป็น Triumph เรามีให้เลือกเกือบทุกรุ่นนะฮะมาทันเดอร์ไบค์พระราม 5 ครับลองว่าจบแน่นอนครับผมสวัสดีครับ